เนาะ บัดนี้เราก็พาย่างเบิ่งทางเทิงเนาะ จะเป็นประเภท เพิ่นฮ้องว่าหยังบุแหละเนาะอันนี้ เห็นอยู่หนังอินเดียอยู่เนาะ แต่บ่รู้ว่าภาษาลาวแม่นหยัง อันนี้เหลืองๆทางหน้านี่เพิ่นว่าแม่น อ่า หมากน้ำเต้าปุงเนาะ ประวัติน้ำเต้าปุง พงศาวดารลาวนี่เพิ่นว่า คนลาวขมุ ลาวลุ่ม ลาวสูงนี่เกิดมาจากน้ำเต้าปุงเนาะ ของพญาแถนหรือพระศิวะ เมื่อก่อนปู่ย่าเยอได้ตัดเครือเขากาด หมากน้ำเต้า และต้นหลวงที่ปิดบังโลกเนาะ บ่ให้ได้รับแสงสว่าง ปู่เยอย่าเยอได้เอาขวานตัดเครือเขากาด หมากน้ำเต้าปุงได้ตกลงมาอยู่ลุ่ม ซึ่งได้เอาเหล็กสีแดงเผาไฟแล้วสีหมากน้ำเต้าปุงที่ประหลาดหน่วยนี้ ก็เกิดมีคนออกมา พอออกมาก็มีความลำบาก อ่า ขุดเดนขุดจิง ขุนเดนขุนจิง ก็ได้เอาสิ่วมาตอกให้เป็นรูใหญ่กว่าเก่า คนจึงออกมาได้ง่ายพร้อมทั้งหาบเงินคำเม็ดข้าวใหญ่ลงมาเมืองลุ่ม ผู้ที่ออกมาก่อนแม่นคนขมุ เป็นคนมีสีผิวดำ ญ้อนถูกขี้เหล็กสีเผาไฟ ออกต่อมาแม่นลาวลุ่มและลาวสูง ตามหลังกันมาเนาะ ประมาณนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่ง อ่า อ้อมรอบอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เราย่างไปทางลุ่มละเนาะ อันนี้แม่น อ่า พระปางอิหยังบุแหละเนาะ ประทานพรหรือปางอิหยังเราก็บ่รู้ ปางอุ้มบาตร อันนี้จะเป็น อ่า ศาสนาน่าจะเป็นฮินดูเนาะ นับถืองัว และมีโตสิงโตเอยอีกเนาะ มี อ่า พระพิฆเนศ พระพิฆเนศแล้วก็พระหยังจักอย่างพู้นแหละเนาะ ซี้แหละเนาะ เรียนน้อยก็เลยบ่รู้จักครบถ้วน แต่ก็พอรู้อยู่เนาะ อันนี้แม่นราหูอมจันทร์อมเดือนประมาณนี้แหละ ย่างหน่อยหนึ่งเนาะ จะเป็น อ่า รูปปั้นต่างๆเกี่ยวกับนวนิยาย เกี่ยวกับวรรณคดีต่างๆแหละเนาะ จะปรากฏให้เห็นอยู่บริเวณนี้ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราย่างมาฮอดนี้เราก็จะไปทางเทิงละ เพิ่นว่ามี อ่า พระ พระใหญ่ให้เบิ่งว่าซั้นซะเนาะ นี่จะเป็นหงส์ๆตัวหนึ่งอยู่นี่เนาะ เนาะ บรรยากาศประมาณนี้ ถ่ายมาให้เบิ่ง ได้มาแล้วก็ย่างเลยซะ ถ่ายให้เบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศ อันนี้ย่างอ้อมนี่แหละไปรถแล้วก็เดินทางต่อละเนาะ จะมีรูปปั้นแบบนี้ ย่างยายอยู่ตามพะลานหินเนาะ เขตนี้ เนาะถือกงจักรกงเอย อันนี้ก็พระพิฆเนศมีหนูเป็นบริวาร อืม สุดยอดเนาะ บ่ไกลจากเวียงจันทน์ผู้ใดก็มาได้ถ้าใจถึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อก่อนเนาะ หมุนไปหมุนมาแค่นี้แหละเราเนาะ ขอขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย